บทสรุปภาษีเงินได้ใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลองมาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง เดิม บุคคลธรรมดาหักค่าใช้จ่ายได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หกหมื่น บาท ใหม่ หักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท เดิม บุคคลธรรมดาค่าลดหย่อนภาษีเท่ากับ สามหมื่น บาท ใหม่ บุคคลธรรมดาค่าลดหย่อนภาษีได้ หกหมื่น บาท เดิม ผู้มีรายได้ตั้งแต่ สี่ล้านหนึ่งบาทขึ้นไป เสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ผู้มีรายได้ตั้งแต่ ห้าล้านหนึ่งบาทขึ้นไป ถึงจะเสียภาษี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดิม ลดหย่อนบุตรได้คนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าเรียนในประเทศได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท ไม่เกิน สาม คน ใหม่ ลดหย่อนบุตรได้คนละ สามหมื่น บาท ไม่จำกัดจำนวนสรุปกันอีกทีนะคะ คนโสดสามารถลดหย่อนได้สุทธิเพิ่มเติมสูงสุด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท สรุปมาจาก หนึ่ง รายได้ สี่สิบ วงเล็บหนึ่ง และ สี่สิบ วงเล็บสอง รวมกัน เดิม หักค่าใช้จ่ายได้ หกหมื่น บาท ใหม่ ปรับเป็น หนึ่งแสน บาท สรุปเพิ่มเติมอีก สี่หมื่น บาท สอง เดิมรายได้ สี่สิบ วงเล็บสาม หักค่าใช้จ่ายได้ หกหมื่น บาท ใหม่ ปรับเป็น หนึ่งแสน บาท สรุปเพิ่มเติมอีก สี่หมื่น บาท สาม ลดหย่อนบุคคลธรรมดา เดิมหักค่าใช้จ่ายได้ สามหมื่น บาท ใหม่ ปรับเป็น หกหมื่น บาท สรุปเพิ่มเติมอีก สามหมื่น บาท สำหรับใครที่ไม่มีรายได้ สี่สิบ วงเล็บสาม ลดหย่อนได้เพิ่มเติมสูงสุดเพียง เจ็ดหมื่น บาทคนมีคู่สามารถลดหย่อนได้สุทธิเพิ่มเติมสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท และถ้ามีลูกได้ลดหย่อนเพิ่มเติมอีกคนละ สามหมื่น บาท เริ่มใช้ภาษีเงินได้ใหม่ในปีหน้าหรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ใครกดไลค์และแชร์ขอให้เสียภาษีฐาน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันทุกคนค่ะ